Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับช่างผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมช่างยูน ต่อกระบะดัมมาสามสิบกว่าปี รถรุ่นนี้ผมต่อมาตั้งแต่รุ่นเฉินหลงทีนี้มันแบบว่า รถ รุ่นนี้มันต่อแบบ ต่อดัมลากดิน ดัมของเราก็ใช้มาตรฐานของสามิตรมอเตอร์ คัสซีลอย ดามดามด้วยเหล็กหกขุนสามนิ้วคัสซีลอยหน้าเจ็ด ความแข็งแกร่งความแข็งแรง จะทนทานแข็งแกร่ง แล้วช่วงดัมช่วง ช่วงดัมช่วง วางดัมเราจะวางดัมให้ยกได้สูง สูงสุด แล้วช่วง เพลาทุ้มเพลาท้ายเราจะใส่ยาวหมดเพราะว่ามันจะ รถมันจะไม่โค้งเวลายกดัมยกที่เอียงสามารถยกที่เอียงได้ แล้วก็รถรุ่นนี้เราต่อรุ่นนี้เราใช้ จะใช้ เหล็กยึดกระซีจับกิ๊บจับกระซีใส่ กันโคลง ตัวใหญ่ เพราะว่า กันโคลงตัวหน้านี่ก็เป็นหน้าห้าตัวใหญ่ รถสามารถวิ่งได้ไม่โค้งไม่โงนเงิน เนี่ยฟันปลาเราจะมีฟันปลามีฟันปลาแล้วจะมีกันโคลงกันโคลงรถบรรทุกหนักวิ่งได้ทางเอียงทางเรียบไม่โคงเคง ถ้าสี่ลอยเราก็ใช้หน้าเจ็ด เหล็กดามนี้ใช้หกขุนสามนิ้วอย่างหนา เพราะว่ามันจะช่วยให้คัสซีเราแข็งแรง ปูด้วยไม้สามนิ้ว พื้นเรียบนะครับพื้นพื้นเรียบเพราะปูไม้สามนิ้วดำเราจะฝังลงไป แล้วจะมีกันเซ มีฟันปลาตัวเล็ก กระบอกดำเราก็จะมีตัว ตัวค้ำแท่นดำ ตัวตัวยึดแท่นถึงข้างล่าง เพราะว่า ถึงว่าน็อตขาดก็ไม่หลุดดำจะไม่มีร่วง เพราะว่าเราจะมีบังคับไว้หมดเลยครับ แล้วกระบอกของเราก็เป็นกระบอกของสามมิตรมอเตอร์รับประกัน แล้วคัสซีลอยเราจะไม่ออกเลย คัสซีคัสซีเหล็กดามเราจะไม่ออกเลยเราจะใช้กิ๊บยึด ใช้กิ๊บยึดอย่างหนาครับแล้วก็มีสาแหลก สาแหลกยึดอีก ข้างละสามตัวกิ๊บนี่เราจะมีอยู่สี่ตัว จะจับยึดโดยไม่ต้องใช้ โดยไม่ต้องออกคัสซีรถ เพราะว่า แค่ลูกกุ้มลูกกิ้งเรา ใช้ของมาตรฐานทั้งหมด เพลาท้ายของเรานี่จะใช้ยาวใช้ยาวสองเมตร เพลาสองนิ้วครึ่ง เพลาเพลาเราจะใช้เพลาใหญ่ที่อื่นเขาจะใช้เพลาเล็กเพลา เพลาสองนิ้วสองสองนิ้วที่นี่จะใช้เพลาสอง สองนิ้วครึ่ง ไอ้ตัวหูช้างตัวยึดนี่เราจะใช้เหล็กหนาหกขุน ใช้ยาวจะใช้ใช้ตัวใหญ่สี่ตัวตัวเล็กสี่ตัว เพราะว่ามันจะยึดกันโครงของกระบะได้ โดย เรายกดัมยกอะไรเราไม่ต้องกลัวมันเอียงมันเอียง เราก็สามารถยกได้ มันจะเป็นฐานรับกระบะ อย่างดี พอไปดุ้มไปท้ายกันยางอะไหล่เราจะทำให้เรียบร้อยจะมองไม่เห็นยางอะไหล่ นี่เราก็จะใช้เหล็ก
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone.
หัวหน้า แผนกช่างต่อตัวถังรถดัมเดี๋ยวผมจะมาขออธิบายเพิ่มเติม ส่วนที่เหลือจากช่างยูนได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตัวถังรถเราเมื่อกี้ ที่เหลือคือคานลงคานรับดัมเราจะทีกว่าที่อื่น และความหนาก็จะหนาถึงห้ามิลความแข็งแรงเราก็จะได้เยอะขึ้นไปอีกกว่าเดิมสำหรับรถดิน ตัวถังกระบะเราปกติเราใช้เสาตัวยู จากที่เราเคยใช้ตัวยูที่ว่าแข็งแรงอยู่แล้วเราจะพับเป็นตัว ซี ความหนาของเสาห้ามิลจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีก เสาจะรับน้ำหนักได้เยอะจะไม่เอ็นจะไม่ป่องเข้าจะไม่อะไรคานตัวล่างของเรานี้ปกติที่อื่นเขาใช้หน้าสี่แต่ของผมใช้รางหน้าห้า ข้างบนเป็นหน้าสี่ปกติ ตรงนี้เราเอาไว้ให้รับสำหรับรถเวลาติดลมแมคโครแมคโครสามารถตักได้โดยที่ความแข็งแรงแล้วเพิ่มให้เป็นเหล็กหนา เอาไว้ตักเวลารถติดดินติดลมติดอะไร ส่วนตัวกระบะ ตอนนี้เป็นกระบะเหล็ก หลักๆเราจะใส่ได้ทั้งแผงข้างเป็นลอนเป็นเรียบเป็นปีเนียมแล้วแต่ลูกค้าชอบ อย่างอย่างที่ผมใส่ตอนนี้เป็นแผงข้างปีเนียมดูเรียบง่ายสวยงาม แต่ถ้าต้องการเป็นลอนปั๊มสำเร็จรูปก็ใส่กันได้เลยไม่ต้องแก้ไขอะไรมากพื้นกระบะเราจะเน้นเป็นเหล็กสองแผ่น ความสะดวกสบายเทดินเทดินจะไม่เกาะติด ที่อื่นเขาจะใช้เป็นเป็นพื้นขวางสี่ห้าแผ่นเวลาบรรทุกเทเทจะไม่ลงจะเกาะรอยองรอยเชื่อม กันข้างเขาเรียกกันมอไซค์ ที่นี่ทำเป็นเอกลักษณ์ของกิจเศรษฐีโดยตรงสเปคนี้เลยครับ เป็นเอกลักษณ์ของเรามานานยี่สิบปี แผงหน้าแผงด้านหน้าเดี๋ยวนี้เราใช้เหล็กหนาสี่มิล เน้นเป็นเหล็กแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อ ความแข็งแรงก็จะเพิ่มขึ้นไม่ผุง่าย บันไดขึ้นกระบะของเราใส่ให้สองแถบ ขึ้นซ้ายก็ได้ขึ้นขวาก็ได้แล้วแต่ลูกค้า ไฟข้างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ของเราที่เรานำเข้าแต่เจ้าเดียวตอนนี้ครับ ดูแล้วสวยงาม แล้วเราจะมีคิ้วกันน้ำกันอะไรหล่นทำไม่ให้เขอะไม่ให้โดนหน้าไฟสะอาดคราบนงคราบน้ำจะไม่มี การติดตั้งดัมของเราพอยกดัมเสร็จ กระบอกดัมได้เก้าสิบองศาระดับการยกเทเกินสี่สิบห้าองศา รับประกันว่าเทไงก็ลงครับ เดี๋ยวมาดูภายในครับ อย่างพื้นของเราเราเน้นสองแผ่น เชื่อมกลาง รอยต่อจะไม่มีครับยาวตลอดแผงหน้าที่เราว่ากันไว้ว่าเป็นแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อครับ ฝาท้ายเราเป็นเหล็กใหญ่แผ่นแผ่นใหญ่หนาห้ามิล ตัวลูกรั้วใช้เป็นรางน้ำ ทุกตัวเป็นรางน้ำหมดเลยตัวนี้แปะกันดินเข้าเพื่อความสวยงามแข็งแรง ที่อื่นเขาใช้กล่องครับแต่ของผมใช้เป็นเหล็กตัว ซี รางน้ำตัว ซี อย่างหนารางละ ซี หน้าสามอย่างหนาจะแข็งแรงกว่า ทนนานกว่ากล่องอยู่ได้ปีสองปีก็หักผุแล้วครับ ฝาท้ายเราใช้ตัวมุมแมลงเป็นตัวนั่นสลักเราเป็นสลักร้อยเราไม่ได้จับน็อตแบบทั่วไปถ้าแบบจับน็อตเวลานานๆไปฝาท้ายดินระเบิดส่วนตัวฝาท้ายเรา โครงสร้างของเรา ใช้เป็นรางน้ำ ด้านข้างใช้เหล็กแบนสี่นิ้วหกหุน วิ่งรอบเป็นกรอบ เสริมด้วยรางรถไฟ สองแถบรางรถไฟสองนิ้วครึ่งเวลารถลูกค้าติดลงติดลม ไม่ต้องนั่นสามารถดันรับประกันฝาท้ายไม่มียุบส่วนการเชื่อมของเราแล้วทุกวันนี้เราใช้ ซี โอ ทู เชื่อมเชื่อมตลอดแนว หนึ่งเน้นความสวยงาม สอง จะไม่มีคราบน้ำคราบอะไรเวลาก็ยังจะดูใหม่ดูสวยงามเหมือนเดิม ส่วนช่องกลาง ของฝาท้ายสามตัวนี้เราเพิ่ม สองนิ้วหกหุนดามหลังให้อีกเวลาใช้งานนานๆจะไม่ป่องจะไม่อะไรความแข็งแรงจะยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ได้นานหลายปี ปากนกแก้วของเราใช้สี่ตัว ปกติที่อื่นเขาใช้สามที่นี่ใช้สี่ตัวเรายัง save ตัวนี้ให้อีกเป็นขอสับกันระเบิดเวลา ตัวนี้มันสึกหรอแล้วทำงานตัวนี้จะช่วย save ให้ฝาท้ายไม่กระเด้งออกจากที่ จะสามารถอยู่ได้ แน่นหนาเหมือนเดิม กระบะกิจเศรษฐีเรารับประกันอายุการใช้งานอย่างน้อยสิบปีขึ้นไปครับ ตามประสบการณ์ที่เราทำมา ตั้งแต่รุ่นได้หลงตาเหลี่ยมตากลมจนถึงยูโรทูยูโรทีครับทุกวันนี้รับประกันคุณภาพครับ
และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจที่จะชมรถบรรทุกของเรานะคะ สามารถเข้ามาชมรถบรรทุกได้ที่ศูนย์ฟูโซ่สุพรรณบุรีตรงโค้งบางกุ้งนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ หรือว่าโทรมานัดล่วงหน้ากับเราได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เก้า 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 ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้าเจ็ด แปดสองห้าห้า ค่ะ เพื่อเราจะได้ทำการต้อนรับท่านอย่างเต็มที่ และอย่าลืมกด Subscribe วิดีโอของเรานะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมรถบรรทุกสวยๆ จากบริษัทกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์ค่ะ และที่แน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช kijsetthi นะคะ หรือที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท kijsetthi ดอท คอม
To last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.